มาแหล่แท้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวกับสาวนาง แต่งตัวบ่เรียบร้อยเพราะว่ามันเป็นชุดเพิ่งตื่นนะคะ นี่ มันเป็นน้ำยาตีนไก่ค่ะ ลูกม่าน ปอกหอมปอกกระเทียมให้อีแม่แต่เช้าๆพู้นล่ะจ้าพี่น้อง ก็เลยทันได้อาบน้ำ ก็เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วนะคะ เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วก็เลยขอซิมแหน่จักหน่อย มาเด้อค่ะ สวัสดีนะคะ ป๊าด บ่ได้มาไลฟ์สดโดน โดนเติบ สวัสดีสี่คนเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ กินต้ม บ่แม่นต้ม ขนมเส้น น้ำยาตีนไก่ ฝีมืออีแม่
มันมาบุญผะเหวดเนี่ย
เอาบุญผะเหวดอยู่เฮือนเด้อค่ะ บ้านกุดกว้าง ป๊าดแม่ แซ่บคัก สวัสดี 11 ท่านค่ะ ใครตามมากินขนมเส้น พี่กุ้งทักมาว่าหัวตะฮอดอันหน้างานพะนะแม่ ค่ะ ตาขอซิมก่อนเนาะ ว่ามันแซ่บบ่ ข้าวต้มก็ห่อเด้ นี่ อุ๊ย มันฟงแม่ ตีนไก่มันทันได้นั่น ไก่มันดีด สวัสดี 22 คนเด้อค่ะ โอ้ บ่ได้มาโดน ไม่ได้มาโดนเติบ น่าจะประมาณ 2-3 เดือน ป้าแม่แซ่บแฮง มันอร่อยมากเลยอ่ะ ขาไก่ละลายในปาก มันบ่ถึงกับละลายในปาก มันก็ยังมีแบบ แต่ว่ามันพอดีอ่ะ มันบ่ได้แบบว่าหยาบแฮง แล้วก็ละลายแฮง มันกำลังกรุบๆ
เปรี้ยวอะไรไม่แซ่บ
แม่น นี่ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาก็แซ่บแม่ ร้านไหนบ่
ถามว่า
เพิ่นฝากเงินไว้ให้แม่
ฮะ ไป
ป๊าด หนูกินขนมเส้นบ่ได้หลายเด้ปกติ จับเดียวก็บ่เบิด สวัสดีค่ะ ตาแซ่บ ข้าวหอม มากินนำแหน่จ้า มาเด้อค่ะ มาเด้อ บุญบ้านมื้อนี้ มา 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 มาค่ะ ขนมจีนน้ำยากับข้าวต้มแม่เฮ็ด แล้วก็ซอยจุ๊ ซอยเนื้อ <laughs> อันนี้ข้าวเช้าเด้นี่ ข้าวเช้า เริ่มหัวกุดมาแล้ว <laughs> งานบุญบ้านเฮามันจะต้องยิ่งใหญ่ เพิ่นบอกว่าห้ามร้องเพลงเวลากินข้าว แม่คันร้องเพลงยามกินข้าวมันเป็นหยังเกาะ บ่ดี อร่อย ผ้าซักไปแล้วนี่ซัก
แม่ไปร้อง
เออ เอาร้องให้ฟังหน่อยค่ะ สวัสดีคุณยาย คุณยายหอม ร้องไปจัดไป อีแม่ว่ามันบ่ดีก็เลยบ่ร้อง เฮากินอยู่ เฮาร้องบ่ได้ มันสิม่วน มันสิม่วนแล้วทีนี้มันบ่ได้ใส่
ขนมเส้นสิออกดัง
เออ ขนม อ๋อ มันขนมเส้นสิออกดัง แม่บอก กินรอก็หิว <laughs> มันแซ่บอีหลี เดี๋ยวขอกินเส้นหมดก่อน เฮาจั่งแห่น แห่นขาไก่ บักถั่ว สดๆ สดๆ จากตลาด มันต้องแห้ง ขนมนี่แซ่บแม่
หึ
ขนมนี่
ไป
<laughs> โบราณ
มันแซ่บปากกรอบดี
นี่ข้าวต้ม ข้าวต้มข้นแต่ว่าใส่บักพร้าว ใส่บักพร้าวใส่ถั่ว ใส่พร้าวใส่ถั่ว โรยน้ำตาลนิดหนึ่ง ขูดบักพร้าวใส่
เพื่อน
ข้าวต้มพะนะอีแม่เอามา
เพื่อนเอ้ย
เป็นรายการต่อไป เรากินติ่งไก่ก่อนอันดับแรก
เร็ว
ข้าวต้มข้นต้มเคียง อันของพี่กุ้งฮ้อนบ่แน่นปานนี้เราเฮ็ดลง <laughs> เขาเลยกระจาย
มันอร่อยมาก เบิ่งเสียงดัง มันบ่ได้นั่นคักเนาะ มันบ่เปื่อยคัก อืม
ไปกิน
เห็นบ่
กิน อ้าว มันหมาเนาะมึงเนาะ อากินว่า 4 โมง ไปกินพูดแม่เฮ็ดหายกินเหล้าโอ้ย ห่วย อันมึงนี่
หายมาแล้ว
ตายมาหลายตัวแล้วเด้
สวัสดีค่ะ พ่ออย่าเปิดเสียงดังมันสิติดลิขสิทธิ์ ไลฟ์สด YouTube
เอาไว้เปิดเสียงดังเขาไลฟ์สดเจ้าเข้าใจบ่
มันไลฟ์สด YouTube เสียงมันสิเข้า เสียงมันเข้าแล้วมันสิเป็นลิขสิทธิ์ มันสิถูกระงับ มันสิบ่ได้เงิน
อืม นั่งฟังให้ผู้สาว
<laughs> ข้าวต้ม เดี๋ยวจะหาที่ ข้าวต้มอีแม่เฮ็ดเอง บักถั่ว2 กิโลค่ะ ผ่านแล้วค่ะ คนติดตามแสนกว่า พอได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ใบนี้อิหยัง ใบนี้เอาเวลาไหมคะ ไลฟ์นี้อะ นางบ่รู้หรอกมันผ่านหมดแล้วแหมจ้ะ การเฮ็ด YouTube เนี่ย แต่กี้นางก๊อปมา ก๊อปมา จาก TikTok เอามาลง พอคนติดตามเยอะเยอะ 1,000 คนติ มันสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ 1,000 ผู้ติดตาม กับ ยอดชั่วโมงรับชม 4,000 ชั่วโมง ผ่านกฎ YouTube เพราะฉะนั้นไลฟ์สดก็ช่วยได้ค่ะ ไลฟ์สดเป็นชั่วโมง ไลฟ์สดก็ช่วยได้เด้อจ้า เพิ่มชั่วโมง ใน YouTube ถ้ายังไม่ผ่าน คันทันได้ผ่าน แนะนำให้ลงคลิปสั้นมื้อละ3-4คลิป แล้วก็ลงคลิปยาวจ้ะ ถ่ายไปโลด เอาดนตรีเพลงใส่ก็ได้ เราไปหา อั่น เพราะว่า15 วิมันบ่ถูกลิขสิทธิ์ ให้ลงเวลา 6 โมง โอ้ เก่งอยู่ค่ะ แต่ว่า มันต้อง100เหรียญ 100เหรียญมันต้องเป็นเงิน4,000น่ะ มันจั่งเอาออกมาได้ 5 ปีแล้ว ทำช่องใหม่ไหมค่ะ ให้ถ่ายเรื่อยเปื่อยเลยค่ะ ถนัดหยังก็ถ่าย แล้วก็เอาเพลงใส่ แต่ว่าของนางเล่นตลก คนมัก มันคลายเครียดกับเต้น ตั้งใจเฮ็ด2 เดือน โอ๊ย น้ำลายแตก ตั้งใจทำ2 เดือนเนาะ ผ่านกฎยูทูบ หก ยูทูบ ถ้าลงคลิปสั้น 6 โมงเช้าฮอดโมงหนึ่งค่ะ 6 โมงเช้าไปจนถึง 7 โมง แล้วก็มันมีสามเวลา 6 โมงเช้าจนถึง 7 โมงเช้า เที่ยงจนถึงบ่ายโมง ตอนเย็นก็ 1 ทุ่มจนถึง 2 ทุ่ม ช่วงเวลาที่เขาดันฟีด ช่วงเวลาที่คนจับโทรศัพท์ เราคิดเจ้าของก็ได้ เราเลิกงานจักโมง เราอาบน้ำแล้ว เราจับโทรศัพท์ยามใดยามนั้นล่ะค่ะ คนเห็นหลาย ถ้าคนเห็น เรามีหมู่ คนติดตาม 1,000 คน เนี่ยจ้ะ มันเฮ็ด พอคนติดตามเราก็กดไลก์ คนที่ติดตาม คนที่กดติดตามเรามันก็สิเป็น เพิ่นก็สิเห็น การมองเห็นมันก็สิเพิ่มขึ้น แล้วก็คันผ่านแล้ว เราไลฟ์สดดู๋ดู๋ ไลฟ์สดก็เที่ยง ยามเที่ยงกินข้าว มันก็จะผ่าน ผ่านเร็ว คือทางลัด บ่แม่นทางลัดดอก มันเป็น คนหลายอะ คนมองเห็นหลาย เราผ่านมันก็เป็นรายได้ ค่าน้ำค่าไฟคือว่าล่ะ เก็บเล็กผสมน้อย ต้องลงคลิปเด้อจ้ะ ลงคลิปซุมื้อ โอ้ วันละสองสามคลิปเป็นอย่างต่ำ คลิปสั้น ก็บ่ต้องคิดหยังหลายอะ แค่เช้าหนึ่ง เช้าหนึ่ง เที่ยงหนึ่ง แลงหนึ่งจบ ไลฟ์สดแหน่ อัดไว้หลายโลดคลิป สี่คลิปก็ได้ คลิปสั้น เดี๋ยวก็ผ่าน เชื่อนาง นางเฮ็ดมาแล้ว ห้ามขี้เกียจนะคะ เราเฮ็ดคลิปจั่งซี้แม่นบ่ คลิปตลก ลิปซิงค์จั่งซี้แม่นบ่ เราเฮ็ดน่ะ เราคิดว่าคนสิบ่เบิ่ง คลิปนี้เราเฮ็ดบ่ดี อย่าไปคิดเอง ลงไปก่อน คือจั่งนางน่ะ ช่วงไลฟ์สดช่วงนี้คนบ่มีดอก เที่ยงต้องเที่ยง ช่วงเที่ยงคนหลาย คนพักเที่ยง เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานเนาะ คือจั่งนางน่ะ นางคิดว่าคลิปนี้คนจะบ่หลาย คนสิบ่เบิ่งหลาย เป็นแสน เป็นแสน เป็นล้าน แต่ว่าคลิปนี้เราเฮ็ดตั้งใจบักคัก เราเฮ็ดตั้งใจ คลิปบางคลิปนางอัดบ่โดนเดะ อัดเที่ยเดียว ส่วนมากนางจะอัดคลิปเที่ยเดียว นางสิบ่ได้เสียเวลากับการทำคลิปหลาย อัด อัดเก็บไว้ เอามาลง เราคิดว่าคลิปนี้เราตั้งใจ เราคิดว่าคลิปนี้เราตั้งใจ เราเฮ็ดหลายเทกมาก คนเบิ่งหลักร้อย หลักพัน แต่ว่าคลิปที่เราบ่ตั้งใจเดะ เราถ่ายแบบบ่ได้ตั้งใจเลย แต่ว่าในความที่เสียงของคลิปที่เราเอามาลง อะไรหลายหลายอย่างมันเฮ็ดให้ดัน บางคน คนทุกคนเขา เราอย่าตั้งใจบ่ได้ดอก <laughs> เพราะฉะนั้นถ่ายคลิปสั้นไว้เยอะๆ 15 ถึง 20 วิเอามาลง อย่าเกิน 50 วิ 30 วิ เอามาลงช็อต โอเค ได้เวลาหาเฮ็ดเวียกต่อเด้อค่ะ มื้อนี้ก็มา แวะมายาม แล้วมาบอกเทคนิค เอามาพ้อกันใหม่มื้อหน้า มื้อนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ